สวัสดีค่ะ EP 3แล้ว ช่วงนี้ก็จะเห่อต่อบ้านกระดาษนะคะ อันนี้เราซื้อมาครบ3สีเลย รอบนี้เป็นสีขาวนะคะ เมืองสโนว์ อันนี้ชื่อบ้าน ซานสคัน เรามีนี่นะ ไป go finish ต่อบ้านกังหันนะคะ จุดที่ต่อยากคือหลังคานะคะ เพราะว่า มันต้องแทงเป็นแนวตั้งอ่ะทุกคน คือกว่าจะเสียบได้